หอ กลับมาสนุกกับ Midas Fortune <laughs> มิดาสเนาะ Midas Fortune อ่ะ ก็เป็นเกมใหม่อยู่นะ ว่าไหม ก็ยังเป็นเกมใหม่อยู่จ้าเนาะพสนสใจเย็นเด้อ อ่ะ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเกมที่อยู่ในเขาเรียกว่าอะไรโพเดียมแรกแล้วกันอ่ะ position แรกนะ เห็นแล้วปุ๊บ อยากอีก ยังอีก อยากลองเล่น อีเจอยากลองเล่นเนาะ อยากจะรู้นักว่าถ้าเล่นแบบแป๊บๆเนี่ย ใช้เวลาไม่นานเนี่ย จะมีโอกาสได้กำไรกับเขากับผองเพื่อนบ้างหรือไม่อย่างไรอ่ะ รับชมเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิง ไม่สนับสนุนให้เล่นตาม เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำนะจ๊ะ เหมือนเดิมเหมือนเดิมเหมือนเดิม อีเจก็คือ on straight ที่ 10 บาท อีเจ on straight ที่ 10 บาท ซึ่ง Midas Fortune เนี่ยเล่นไม่ยาก ดูจากรูปการเนี่ยแค่มีสัญลักษณ์เหมือนกันเนี่ย 5 ชิ้น 5 สัญลักษณ์ขึ้นไปติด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 ไม่มีใครห้ามใคร แค่มีสัญลักษณ์ติดกันขึ้นไป 5 สัญลักษณ์ แตกเลย แตกเลย แถมที่เด็ดก็คือ สัญลักษณ์ เคลือบทองวิ้งวิ้งและสัญลักษณ์ ชี้นิ้วเนี่ยมันจะเปลี่ยนเป็น Y สัญลักษณ์จะเปลี่ยนเป็น Y แล้วก็จะเปลี่ยนเป็นทองคำด้วยจ้ะเธอ อันนี้คือเดี๋ยวเนี่ยโอ้โห แล้วตัวคูณก็คือลั่นอย่างเงี้ยเลย เนี่ย คูณ4รับมาเลย82อย่างนี้เลยเธอ อีเจ้ก็ถือว่าชอบนะ รู้สึกว่าโอกาสแตกเนี่ย มันมี ได้เลยได้อยู่อ่ะ มันได้อยู่ ว้าว ว้าวไหม ว้าวอยู่นะ อู้ เห็นไหม เห็นไหม มันมีความปุ๊ปะปุ๊ปะนะ สัญลักษณ์ที่มันดูเคลือบทองอยู่แล้วก็ค่อนข้างที่น่าสนใจ นะองุ่นทองคำอะไรอย่างเงี้ย เห็นแล้วหิวเลย เห็นแล้วหิวอะไร <laughs> ว้าว หีบสมบัตินี้เข้าบ่อยนะ เคลือบให้เลยจ้า แก้วไวน์นะ คูณ3นะ โอ้โห รับมาอีก 31 บาท อ่ะ หมดรอบการหมุน spin auto อีเจขอไปที่ 40 อีเจขอไปที่ 40 เลยจ้า จังหวะแบบนี้หาได้จากที่ไหนไม่มีหรอก ไม่มีหรอก นะ นะ โอ้ ว้าย ว้ายพอแตกปุ๊บก็คือเป็นวายให้อีก โอ้โห มันต้องแบบเนะ โอ้โห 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 ตัวคูณมาถึงคูณ3นะจ๊ะ ไม่ธรรมดา รับ 120 แตก3เท่าอ่ะ แตก3เท่าของทุนที่ลงไป โอ้ย เสียดายนะ เสียดายองุ่นทองคำนะ น่าจะโดนสักแมตช์เนาะ โอ้ ถือว่า เงาเงา แบบเราเรา <laughs> เงาเงาแบบเราเรา โอ้ แตก100คูณ4เท่า รับ400ปังปังอาจจะแม่จ้า ได้อยู่นะ ได้อยู่นะ เอาดีๆ สนุกนะ เกมเนี้ยว่าไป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  ไปไปไป โอ้ ทำวายให้ปลอบใจให้ลุ้นรอบหนึ่ง นะ 8 พื้นที่ที่เหลือ โอ้โห เคลือบทองให้จ้ะ ยังไม่เข้า free game นะจ๊ะ แต่คือลั่นเหมือนเข้า free game อ่ะแก โอ้โห ขนลุก ขนลุก โอ้ รับเงินรางวัลก้อนโต 1,285 บาทจ้า พระองค์เสกให้อีฉัน อีเจเจเอง ให้อีเจเจเองเลยประทาน 1,285 บาทให้อีเจ <laughs> เนาะ ก็ถือว่าหนุกหนุกขำๆ เนี่ย โอ้โห 84 รับ 4 เท่า แตกเลย 340 ขนลุก ขนลุก นะ เลิศนะ ใครว่าไม่เลิศไม่ได้นะ อีเจคือให้เลยนะ วาย รับมา 37 บาท ขยับไปแบบรวดเร็วหน่อยนะ ไม่ให้ทุกคนแบบดูเอื่อยดูง่วง เราต้อง active เราต้องเต็มที่นะ สู้สุดใจยายตัวแสบ อย่างนั้น นิววิเศษ นะ <laughs> อู้ อู้ องุ่นทองคำจ้า โอ้ เคลือบให้เลยแม่ ขนาดเคลือบนะ แต่ไม่มีเข้านะ <laughs> เคลือบแต่ไม่เข้าก็ได้อ๋อ ได้อ๋อ จับหน่อย จับแชร์เลย รับ 750 นะจ๊ะ ไม้นี้จ้า โอ้ เยอะอยู่นะ ทุกคน คืออีหลอบมันได้ มันเข้าเยอะมากนะ สังเกตไหม สังเกตไหม ก็ถือว่าเหมือนกลับมาจุดเริ่มต้น <laughs> อ่ะ อีเจ้ขอขยับหน่อย ขยับเป็น 130 รอบ มาดูซิว่า 30 หมุนเนี่ย จะพอได้กำไรให้เจเจบ้างหรือเปล่า เอาเป็นว่าไม่ขาดทุนถือว่าเป็นพอ เอาเป็นว่าไม่ขาดทุนก็จะดี ได้กำไรก็จะดีดี เนาะ โอ้โห เห็นไหมไม้นี้ที่เด็ดรับ 620 ต่อด้วย 175คูณ8จ้า เข้ามาเลย 1,400 หน่อๆจึงจึง จึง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 ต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 ึง อีเจรับเงินรางวัลก้อนโต 2,000 บาท โอ้โห จังหวะนี้คือดีเกินต้าน ก็ถือว่าบวกอยู่ บวกเลยแหละอ่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เจเจด้วยนะจ๊ะ อ่ะลองสัก150นะ ขอบวกอีกสักนิดได้หรือไม่อย่างไรอยากจะรู้ขอบวกอีกสักนิดได้ไหมอย่างไร เอาเลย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  ว้าย ว้าย เคลือบให้อย่างนี้เลย โอ้โห165คูณ3เท่า495 บาท อู้ มาเลย มาเลย โอ้โหโอ้โหโอ้โห712คูณ5นะไม้นี้รับ 3,560 และยังคงรับต่ออีก 960 จึ้งจึ้ง จึ้งไหมล่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กด Subscribe ให้เจเจเพื่อที่จะไม่พลาดความสนุกนี้นะจ๊ะ เจอกัน